สงสารยูน่า talking แล้วให้เอาใส่เสื้อกันหนาวมา แล้วจะใส่เสื้อกันหนาวขนขน
อืม
นี่หนึ่งหมื่นบาทที่ซื้อคูปองผิดมาใช่ไหม
อืม
จะซื้อจะใส่มาตัวเดียว
เอาสวยสวยไม่เป็นไรใช่ไหม
แก อายเขา
เอาสวยสวยก็หนาวไม่เป็นไร
พี่ว่าเห็นหนาวเลย
หนาว
น่ารักอะแต้ว ทำไมน่ารัก ที่นี่ที่โอชังนะคะ น้ำแข็งละลายแล้ว นี้ ไปเหยียบก็จอมลงเลยนะ พาแต้วไปช้อปปิ้งดีกว่าแต้วหนาวมาก อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยโอป้าเนี่ย โอ้น้ำแข็งนะนะก๊อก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  โอ้ โอ้ ว้าว ฮะ ทำไมทำไมไม่เอาเที่ยวแล้วเหรอ งอแงแล้วจะเอากลับบ้านแล้วหนาว
หนาวแล้ว
โอป้าดูโทรศัพท์ตอนนี้หนาวเท่าไหร่
อืม ไม่รู้
ลบหนึ่งไหม
อืม
ดูโทรศัพท์หนาวลบหนึ่งไหม
ไม่รู้
เอาโทรศัพท์โอป้ามา ยูน่าจะดูเท่าไหร่
ไม่รู้
เอาเสื้อออกให้หน่อยหนูหนาว
อ๋อเนี่ยสี่อ๋อเจ็ดองศาเอง
พี่นะเอาเสื้อออกให้หน่อย อืม
อ้าว
อืม
ทำไมฝนจะตกอ่ะ เจ็ดองศาเองเต้ว
กำลังตกตกมา
โอ้ทำไมหนาววะ
กำลังกำลังฝนตก
อุ้ยกำลังฝนตกไปที่ตกเลย
ไปไปช้อปปิ้งเสื้อก่อน เอาไม่ทำไมไม่เอาถ่ายรูปล่ะ มาทั้งทีทำไมไม่ถ่ายรูป
เนาะ
ฮะ
หนาวไงไม่อยากถ่ายอ่ะ ถ่ายเอาถ่ายให้หน่อยพี่
ถ่ายวิดีโอให้อยู่เนี่ย ที่นี่เจริญมากเลยเนาะ
อืม
เจริญกว่าตรงที่ที่อยู่อีกเนาะ
ใช่
กินดูกินดูดู ดูเขาไปกินชา โอป้า โอป้าเต้วติ้งตองมาก
ไม่ใช่อันนี้อันนี้นั่งใช่ไหมก็
ชาบู ชาบูเจ้าหันละ
แมน
ฝนตก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อยากได้แว่นมากเลยอ่ะ